แต่หลังจากวันนี้ก็ต้องพยายามติดตามเรื่องนี้ให้อย่างใกล้ชิด ถ้าเว้นระยะห่างอุ้ยก็ต้องโทรติดตามเลยนะ เรื่องนี้จะได้ไม่ลืมนะครับ ก็เลยถึงเชิญท่านผอ.มาช่วย รับฟังปัญหา และก็โครงการที่พวกเราเสนอไปโครงการหนึ่ง ท่านผอ.ก็บรรจุไว้ในปี เจ็ดสิบ แต่ผมเองนั้นก็จะพยายามพยายามประสานถึงหน่วยงานว่าถ้าปี หกเก้า เราจะหาได้ไหม หรือหางบประมาณตรงไหนที่มาเสริมได้เร็วขึ้น ก็อาจจะเร่งทำให้ ดูว่าปี หกแปด มีงบกลางงบอะไรที่เหลือ ก็อาจจะมาผลักดันให้นะครับ แต่ถ้าวันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเนี่ยได้เข้ามารับรู้ปัญหา แล้วก็ทางททท.ก็ได้มาร่วมรับฟังปัญหา ข้อเสนอแนะของพวกเรา ผมเองก็ จะพยายามผลักดันพยุหะเมืองต้องแวะให้สำเร็จลุล่วงในอนาคตคนเดินทางจะได้มาเที่ยวบ้านเราก็จะได้มีเศรษฐกิจที่หมุนเวียนในชุมชนของพวกเรา เพราะว่าหลายๆที่นั้นก็พยายามทำชุมชนให้เข้มแข็งให้คนที่เดินทางสัญจรไปมาเนี่ยได้มาพักผ่อนในพื้น